โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในช่วงขิงจับปลัดบอกวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องประดับฟองรูปหัวใจของ My Eye นะครับผมบอกแป๊กกันเองวันนี้เราก็อยู่ใน ไอ ดี โอโรกันอีกเช่นเคยนะครับผมยืมบ่อยนิดนึงนะพอดีว่าเพื่อนเขาต้องดวงดีสุ่มได้ของดีกันนะผมก็นะ วันนี้ก็จะมารีวิวกันนะพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยโอเคทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมวันนี้ที่ผมเลือกใช้เป็นโหมดสังเกตการณ์นะผมเพราะว่ามันจะได้เห็นแบบว่ามันจะได้ไม่ขาวดำอ่ะทุกคนเนี่ยเอฟเฟกต์เป็นหัวใจผมสวยงามมากเหมือนเหมือนเขาจะเดินมาทางนี้ผมก็ต้องหลบก่อนนะครับผมหลบมือก่อนเนาะโอเคคือผมบอกเลยว่ามันมืดถ้าสมมติว่าผมอัดตอนผมเล่นจริงมันจะมืดมากทุกคนผมก็เลยต้องทำเป็นโหมดสังเกตการณ์นะผมหรือว่า spectator นั่นเองเราก็ปิดนี่แล้วกันเนาะอืมเราเปิดดิเปิดแล้วกันจะได้เห็น hunter แล้ว แล้วเหมือนจะนายอีฟโดนไล่นะครับผมแล้วเหมือนหัวใจเต้นนะครับผมตอนแรกผมก็นึกว่าเขามาไล่ผมทุกคนผมก็เลยวิ่งไปแบบเด๋อๆผมทุกคนแล้วก็เห็นปลาหมึกอยู่ข้างหน้าผมก็เลยรีบวิ่งกลับมาทุกคน <laughs> คือตอนแรกคิดว่าเขามาหาผมไงผมก็เลยแบบรีบวิ่งหนีก่อนนะเขาไล่นายอีฟอยู่ครับผมนี่ก็ปั่นยาวๆไปไม่มีอะไรเนาะตอนนี้กำลังจุ๊ๆกันอยู่นายอีฟตอนนี้ทุกคนก็กำลังปั่นกันนะปั่นกันยาวๆไปนะเครื่องประดับนี้สวยผมผมชอบเหมือนกันนะเครื่องประดับนี้ผมก็มีเครื่องประดับบอกแบ็กบอกแบ็กอยู่แล้วอันนึงก็คือของ ซี โอ เอ สองผมที่มันแจกฟรีตอนนั้นนะเครื่องประดับ ซี โอ เอ ที่เป็นของบอกแบ็กเนาะแต่ว่าอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะก็ชอบนะมันเป็นหัวใจมันสวยดีตัวนี้มันนะอีโพแดชนะผมแล้วก็ปั่นใกล้เสร็จแล้วผมตัวนี้ปั่นเสร็จแล้วเครื่องหนึ่งแล้วครับผมแล้วเหมือนนะอีฟโดนตีนะครับผมตัวนี้เคาะเนี่ยหัวใจสวยมากเลยเป็นแบบว่าพอตอนเคาะปุ๊บมันจะเหมือนเป็นหัวใจออกมานะครับผมตามชื่อขึ้นมาแบบเลยฟองรูปหัวใจเหมือนเป็นแบบที่เป่าอะเอาง่ายเป็นที่เป่าฟองสบู่ผมแล้วก็เป่าฟองเป็นรูปหัวใจออกมาประมาณนั้นอะเอออารมณ์ประมาณนั้นเลยเนาะเหมือนอีเขาโดนไล่ครับผมตัวนี้ตีไม่โดนนะครับผมตัวนี้โดนเรียบร้อยนะครับผมจังหวะนี้ขอดูแบบมุมสูงหน่อยแล้วกันนะครับผมเขาอยู่ตรงนั้นเนาะ จังหวะนี้เหมือน จะวนๆกันนะครับผม ยังไง จังหวะนี้เหมือนจับนางเก้าอี้อะครับผม ผมก็ปั่นไปไม่มีอะไรมากครับผม ก็จะมองเป็นมุมสูงแล้วกันนะครับผม นี่ แล้วเหมือนเขาขึ้นข้างบนกันมา แล้วก็กระโดดลงไปครับผม แล้วหมึกก็ ถ้าหมึกเขาฉลาดเขาจะเดินอ้อมอย่างเงี้ย เออ เขาควรจะเดินอ้อมตั้งแต่นายอีฟกระโดดลงแล้วนะครับผม จริงๆว่า ตอนนี้เหมือนนายอีฟกำลังจุกอยู่แถวนี้นะ ไอ้ผมกับหมอก็จะมาปั่นด้วยกัน ผมก็รีบปั่นเลยเนาะ เอาไว้จะได้จุดได้เนาะ แล้วเหมือนหมึกเขายืนนิ่งนะครับผม ก็ฮิวกันไปยาวๆผม เออผมกับหมอก็ปั่นกันยาวๆเนาะ นี่ปั่นได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ ปั่นแบบสปีดนะครับผม ตัวนี้ผมปั่นไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวนี้เหมือนเขาโทรจิตมาผมโทรจิตมาที่จากประตูแหละ ก็เออใกล้จุดละ แล้วผมก็ไปเปิดประตู ผมก็จะเข้าประตูเพราะจิตไปเปิดประตูเนาะ แต่เหมือนมือเขาขยับนะครับผม เหมือนเขาจะอยู่แถวนี้ผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยหัวใจเต้น เริ่มไม่ดีละ หัวใจเริ่มเต้น ตอนนี้เขาเจอนายอีฟทุกคน เขาจะไล่นายอีฟใช่ไหม แล้วเหมือนเจ้าของไอดีโทรมาแป๊บนึงนะ ทุกคน <laughs> ขออนุญาตนะ อัด อัดคลิปอยู่แป๊บนึงขอโทษ อัดคลิปอยู่
โอเคเสร็จแล้วบอกนะ
โอเคโอเค <laughs> ทุกคนเจ้าของไอดีโทรมาทุกคน
เวลาพักมาจะได้
โอเค อันนี้คือ spectator ทำเป็น spectator มันจะได้เห็น
ยังไงก็โชคดีเลยอะ
ตัวนี้เหมือนจุดเลยหรือเปล่าทุกคน
อันนี้อัดคลิปเสร็จแล้วเหลือเหลือแค่ลงคลิปใช่ไหม
อันนี้กำลังอัดอยู่ กำลังอัดแบบสังเกตการณ์อะ อัดแบบอัดวิดีโอไว้อะ ตอนนี้เหมือนไอ้เขาจุดแล้วผมก็เปิดประตูนะครับผม
เราไม่กลัวนะ
โอเค ทุกคนเจ้าของไอดีโทรตาม เพราะจะคืนได้ยังจะได้เล่น <laughs> แล้วก็เปิดประตูกันยาวๆทุกคน แล้วก็ เหมือนจะ ประมาณนี้แล้ว ไอ้เขาก็ยืน รอ hunter นะผม วันนี้ผมก็รอหน้าประตูนะครับผม แล้วเหมือนนายอีฟเข้ามาแล้วนะครับผม โอเค แล้วเหมือนหมึกก็จะบอกว่าเดี๋ยวผมก็นะ ดูเอาเอฟเฟกต์แล้วก็ เต้นท่าครับผม <laughs> กดอีโมดเล่นนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย